สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆเอฟซีทุกท่านครับอยู่กับช่องเราเรื่องผ่านเลนนะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่มูลนิธิโนอิงบูดาจัดกิจกรรมกันที่วัดอรุณน,นะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้นานๆมีสักครั้งหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ชาวต่างชาติให้ความสนใจอย่างมากเลยครับกับมูลทิมูลนิธิที่โนอิงบูดาครับคลาค่ําไปด้วยผู้คนจากทั่วสารทิศเลยนะครับเชวงเย็นวันนี้จะมีกิจกรรมน่าจะเป็นการนั่งสมาธินะครับผอ้คนเข้าร่วมกิจกรรมเยอะจริงๆครับตอนนี้ตรงนี้เป็นการลงทะเบียนนะฮะ ตรงนี้เป็นจุดที่จะมีการเป็นสถานที่ที่สำหรับนั่งสมาธินะครับทุกคนนะักท่องเที่ยวก็ทยอยมานะครับกิจกรรมน่าจะเริ่มประมาณ17นาฬิกานะครับอีกสักครู่หนึ่งนะฮะก็จะพาทุกคนชมบรรยากาศไปด้วยนะครับตรงนี้เป็นจุดลงทะเบียนนะครับ เป็นงานใหญ่ที่น่าสนใจมากๆนะครับหลวงเองบุดาจัดให้แต่ละคนผู้คนจากทั่วโลกครับ so, เ้า <yeah. S 1> ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ On this Valentine's Day, while the world celebrates romantic love, we gather here to celebrate the higher form of love, universal love, and compassion. If you can hear my voice, please come closer. Today is a special day where the world unites. Join us in this special event, Global Meditation Connect. It's free and open to everyone, regardless of your religion, nationality, or belief. You're welcome here. Today representatives from major religions have come together with one common goal, which is peace. We have prepared refreshments and food at our hospitality booth. Please feel free to enjoy and register to make a special day, the day to remember. <coughs> and before that, located at the registration area come and pick up a small tag write a message to the world what you want to speak to the world you can do it today it can be a wish for peace on a country that all all up. Up. let's see how many countries we can connect today let's cover this map with our collective love our work of love ในส่วนของ,งองคอ์กรมูลนิธิโนอิงบุตด,ดาก็มีการเชิญชวนให้ชาวต่างชาติที่มาเที่ยววัดโพนะฮะเข้าร่วมกิจรกรรมในครั้งนี้ด้วย นี่ชาวต่างชาติน่ารักมากเลยครับนั่งรอกันนานแล้วนะฮะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเที่ยววัดอรุณเดินผ่านไปผ่านมาก็อยากเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยครับมีการลงทะเบียนด้วยนะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่คึกคักาาคมากๆครับชาวต่างชาติเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวผมพาเดินชมมุมต่ตางๆนะครับภายในงานในวันนี้เรียกว่าพื้นที่กว้างขวางมากๆาเลยครับตามสนามหญา้าด้านหน้าขององค์ปอตปางพื้นที่เต็มหมดเลยนะครับมีการจัดเตรียมพื้นที่ไว้ให้กับนักท่องเที่ยวได้ยอย่างเหมาะสมนะครับและพื้นที่กว้างขวางมากเพียงพอ,อง you you กับจำนวนผู้ที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เลยครับ พระคุณพระผมวชิระโพธิวงศ์เจ้าวาดวัดไทยพุทธคยาประเทศอินเดียครับหัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลพระราชท่านเจ้าคุณสมพงศ์นะครับเดินทางมาถึงองค์ทนพิธีนะครับ we are honored to have representatives from the Supreme Court the o e r e n international a d m i s s o a t i o n s i d s going to commence in less than 10 minutes Great <moment> together เดี๋ยวผมพาเดินชมบรรยากาศ <of time. S 1> ตามจุดต่างๆไปเรื่อยๆเยนะครับน่าสนใจจริงๆ,ๆครับขอถวายการต้อนรับ พระเดชพระคุณพระโสดพลวชิราพรครับผู้ช่วยจเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม As we know, has traveled from India directly to here to join this ceremony. ท่านยศนายเสียพนันุภิยม The Director General of Department of Religious Affairs presiding chairperson of today's event <S Now, Mr. Director, pay homage to พระพรมวชิราพรทิบูรณ paying homage to professor pramod the president of Sangha, representative of tonight to both venerables หลายคนเที show, lineage, ่ีผ่านไปผ่านมามาเที่ยววัดรุณก็ยังคงลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับ วมวชิรพ,รพรพระมหาเถรทุกรูปท่านอธิบดีรกรมการศาสนาผู้แทนจากทุกภาคส่วนสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านข้าพระเจ้าอาจาร,รย์อัชรบดีิมังสกลในฐานะประธานทิโนอิงบูดาได้เริ่มให้มี Global Meditation Connect โครงการสมาธิเชื่อมพลังเมตตาสู่โลกเป็นการเชิญชวนให้ชาวไทยและชาวต่างชาตินั่งสมาธิ ในเวลาพร้อมกันเดือน,นละแอกของเดือนโดยแบ่งเวลาเป็นสองไทม์โซนเป็นเวลา15นาทีไปจนถึงหชั่วโมงจากนั้นก็เป็นการแผ่พลังเมตตาไปสู่สังคมและสู่โลกโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้กระแสจิตที่เป็นพลังเย็นช่วยดับไฟในจิตที่ร้อนรุ่มดับไฟแล้วก็ช่วยเยียวยาไฟจากความโกรธความโลภความหลงความทุกข์ใจฆ่าตัวตายได้ ดังนั้นกระแสแผ่เมตตาก็ย่อมสามารถช่วยได้ชเช่นกันเป็นการช่วยบรรเทาความทุกข์ระดับร้อนจากการคอยนานที่ส่งกระแสความรักความเมตตาขณะนี้มีสมาชิกอยู่หนึ่งหมื่นรายจาก30ประเทศทั่วโลก Global Meditation Connect เป็นโครงการกระดับชาติในฐานะที่ประเทศไทยเป็นดินแดนทีะพุทธศาสนา ช่วงนี้พื้นที่เริ่มจะถูกจับจองกันแล้วนะครับทุกคนใกล้เวลาเข้ามาแล้วนะครับหลักการปฏิบัติจะใช้หลักอาณาปานสติหรือหลักการรู้ลมหายใจซึ่งเป็นสิ่งที่พระสมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนข้าพเจ้าขอนอมน้อมขอบพระคุณพระคุณเจ้าทุกครูแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่กรุณาเดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยานและมาร่วมในพิธีเปิดโครงการ Global Meditation Connect โปรดช่วยกันขับเคลื่อนโครงการที่มีความสําคัญยิ่งแก่ชาติและแก่โลกบนี้ Director General of Department of Religious Affairs Distinguished Representative from All Sectors Member of the Press and Honor Guest My name is Ajarn c h a r a w a d e e w a s a k o n President of the No v i Buddha Foundation throughout the We divide the practice into two time zones. Participants may meditate for 15 minutes or an hour, and then share happiness to their community and to the world. And hatred, they can cause deep depression, and in some cases, people even take their lives. So meditation can heal depression and can bring peace and harmony to the world. In the same way, the loving kindness and compassion energy can relieve suffering and bring peace to the mind. It's truly fitting that this project begins oh, here. Our meditation practice oh, follows Anapanasati or breathing meditation as taught by the Lord Buddha. And for all the guests, after the ceremony ends, you'll be invited to learn meditation, which I will guide you. It will be the first time that you can meditate in front of Pagoda, the peace and loving kindness to the world. Thank you. The Knowing Buddha Foundation has been working so closely together with Arun Raja Wadada, now may we all humbly give respect to the very assisting abbot to give us first speech toward the program um, so, so so I I ได้รับการคุ้มครองของสหพันธประชาอินเดียในปานจากคณะกำการบริหารของพระมติสายเตียนเดียร์ปานและท่านดองอธิการบดีฝ่ายกิจการทางประเทศของมหาวิทยาลัยมหิดลนักวิเลยคณะสงฆ์และทุกๆรูปในเมืองออฟเดลโรยันไทยสังข์เข้าสิบแดน เราจะมีการมอบเด็กสังฆาจากวัดเทมเพิลออฟดอนวัดอารุงวันนี้ในดิวิชั่นที่สำคัญที่สุดในที่นี้ในปี43จากเด็กที่เรียนจากอินเดียไปที่จีนังกาเรียนในที่เรียนของรามาดิสิกันเพราะในที่เรียนของรามาดิสิกัน เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากจัดในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะครับแดดแดดร่มลมตกนั่งกันแบบสบายๆเลยครับ Knowing, under, organization want to learn activity by meditation. พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินนะครับพระปางวัดรุนวันนี้งดงามจริงๆครับ สำหรับคลิปนี้ขอพบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยวติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับกิจกรรมน่าจะวเริ่มกันอีกสักครู่หนึงนะครับเดี๋ยวไปชมอีกคลิปหนึ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ